สวัสดีครับพี่น้องพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันเสาร์ วันพักผ่อนพี่น้อง อากาศดีพี่น้องขณะนี้ประมาณสักทุ่ม ประมาณทุ่มเศษๆที่เขาสองทุ่มพี่น้อง ว่ามีเวียกหยังแล้วพี่น้องขี่เรือนี่แหล้วขี่เรือมาเล่นอยู่ในสระน้ำนี่แหละ มาเบิ่งกบมาเบิ่งเขียดมาเบิ่งปูมาเบิ่งปลาเลยพี่น้อง เห็นบ่ เขียดก็มีได้ผลอยู่ข้างนอก <laughs> อยู่นอกกับช่างพี่น้องอย่าบอกแย่ไม่ได้บ่ ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่นะครับ จูบจับจูบจับอยู่นะครับ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอันหวกบ่พี่น้อง เขากินเนี่ยนะ ผมเอาเฮียมาอ้อยเขาพอได้เบิ่งนะครับเกียร์อะไรวะ เกียร์เขารอบนึงเลยครั้งแรก ไปเกียร์อีกมาอ้อยเขาเบิ่ง พอได้เบิ่งเลยพี่น้อง แต่ฟังเขากินเนี่ยได้ ได้ยินบ่พี่น้อง นั่นได้ยินเสียงบ่ครับ จุบจับจุบจับดีเลยพี่น้อง อันนี้เกิดวันที่ยี่สิบเก้าเพราะวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง เพราะรุ่นที่หาได้พี่น้องรุ่นที่หารุ่นที่หาผมไม่เคยเปิดให้เบิ่งจักเทียไม่เคยถ่ายคลิปจักเทีย เพราะมันได้น้อยนะครับได้น้อยหน่อยรุ่นที่หา ผมก็เลยถ่ายให้เบิ่งนี่แหละพี่น้อง อันนี้ผมเอาใส่ในกระชังเลยนี่สองคูณสอง นะครับกระชังขนาดสองคูณสอง กระชังน้ำนะครับมันก็แน่นดีเลยพี่น้องก็หลายเติบอยู่พอสมควรอยู่ นะครับ คัน คิดก็สิประมาณ ประมาณสิบโลเนี่ยว่าถึงยี่สิบโลหรอก นะครับ ประมาณสิบโลนี่แหละย่างหลายพี่น้อง คำนวณคร่าวๆนะครับ เอาสิบห้าไปนะสูงสุดสิบห้าโล เดี๋ยวถ้าเบิ่งดูวัดมันสิได้หลายไปไหนนะครับ สิบห้าโลก็สิประมาณเจ็ดพันตัวนี่แหละลูกอ๊อด อ้วนลูกกบนะครับ คืนได้พี่น้องอายุยี่สิบหกมือเอ้ยยี่สิบสามมือนี่ ออกก่อนผมพอวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมบ่ละมื้อมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเอ็ดแม่นบ่พี่น้อง ยี่สิบเก้ากับสามสิบสามเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดอีก มันก็เป็นยี่สิบสามมื้อเนาะยี่สิบสองยี่สิบสามมื้อนะพี่น้อง อันนี้แพร่ดีเด้นี่แพร่นี่แพร่ดีนี่ แพร่แบบนี้มันสิดีพี่น้องมันสิบ่ตายนะครับ มันสิปลอดภัยเขาขึ้นปั๊บมันปลอดภัยเลยเห็นบ่พี่น้อง ผมเอาแพร่อย่างดีมาใส่ให้เขาเลยนี่ <laughs> พอแพร่บ่มีหม่องไว้ใส่แล้วมัน ขึ้นหมดล่ะ มูรุ่นสี่รุ่นสามรุ่นสี่ขึ้นหมดล่ะพี่น้องเดี๋ยวนิดเดียว ได้สามรุ่นล่ะสามรุ่นสามรุ่นสี่ขึ้น ขึ้นทีละห้าพันหกพันนี่นะครับ ขึ้นสามรุ่นล่ะ นะครับ เห็นป่ะอยู่ข้างล่างก็หลายได้ข้างล่างเขาออก เขาจะมาโผล่ เขาสิเห็นหงสัญชาตญาณของเขาเขาสิเห็นหงนี่แหละผมว่า เมื่อสิมองได้ว่างๆเขาก็สิมาขึ้นจ้ะ เห็นว่าพี่น้องว่ามองมันมืดเขาสิว่ามาขึ้นหรอกนี่ว่า นะครับ พี่ส่วนมากเขาอยู่ข้างนอกกุ๊บกับกุ๊บกับนี่พี่น้องเห็นป่ะ หมดแล้วอาหารเลยหมดอีกแล้วเขารอเขากัน รอพอได้ถ่ายรูปนะครับพอได้ถ่ายคลิป นี่พี่น้อง ให้ไล่กันบ่ได้บ่ดีได้ท้องอืดท้องเฟ้อไปยากนะครับ ให้พอสมควรนะครับพี่น้อง คันเร่งเร่งมันก็ขึ้นเขาเดียวนี่พี่น้องนี่คันเอาอาหารเร่งเร่งเขานี่ เขาขึ้นเป็นลูกกบเร็วเลยเด้ คือมูนั่นน่ะเร่งเอาอาหารเร่งเขาเขาเขาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ จนหมดนะครับ บัดนี้นี่ ก็เลยชะลอไปสักก่อน ล่านะครับ เกียร์ตะลูกกบหมดเลยก็ได้เมื่อยหกหกหกบ่อ หกกระช่างเอาจัก จักสิบกระช่างพอดี แทงห้างนะพี่น้องการเฮ็ดเฮ็ดลูกกบนี่ แทงห้างเขาตัวใหญ่ย่ามไปส่งให้พี่น้องมันจังค่อยตัวใหญ่นะครับมันค่อยดี พี่น้องจังว่าโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันวางสินะผมว่า เห็นว่าพี่น้องว่า ย่ามห่อไปส่งเลี้ยงง่ายใหญ่และไว้นะผมผมจะให้จังสันนะพี่น้อง แต่มันขาดทุนทรัพย์คือว่านะว่า ก็เลยเฮ็ดไปค่อยๆไปเนาะครับพี่น้อง รุ่นที่ห้าพี่น้องงามบ่รุ่นที่ห้า ได้น้อยๆหนึ่งหมื่นครับผมประมาทนะครับ วนผมมาลงเพาะหมื่นเลยผมประมาทเลยได้น้อยๆหนึ่ง ปานนั้นยังสวยงามอยู่บ่ตาย <laughs> ห่างๆบ่ตายพี่น้องอยู่ในบ่อ ในบ่อซีเมนต์ห่างๆเลย ห่างๆบ่ตายไหมผมนั่งเงืดไหล ผมว่ามันรอดประมาณเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมว่านี่ยังยังหลายเก่าอยู่ แต่ว่ามูลหนาหนานี่ตายเห็นออกทะมูลได้พอมาหลายๆนี่มักสิตายไปเรื่อยๆตายแปรซุมือ นะครับ มูลนี่สงสัยมันสมดุลผมว่า มันผมต้องเพราะ ผมได้ขอคิดไม่ละ พอเราต้องเฮ็ดบ่อหลายๆนะครับ บ่อหลายเท่าไหร่รอดหลายเท่านั้นโอกาสรอดผมว่า นี่เอาใส่มันบ่อมันแน่นโพดมันได้ตายนะครับ เอาไว้แต่ว่านำกันหลายเห็นบ่พี่น้อง เทียกแล้ว เห็นว่าเสา ซี่มองแทงแล้วนั่นตัวนั้นนะครับ ขึ้นบ่ทันเลยเพิ่นน่ะ มันขึ้นบ่ทันเขากัดเดี๋ยว นี่ลูกวัดมีแต่เขียวของครบในหมู่นี่ ลูกวัดใหญ่นะครับแข็งแรงขนาดนี่บ้านแข็งแรงที่สุดนะครับ หมู่ใดเนาะเสาก็อ่อนแอที่สุดในบัดนี้ถ้าขึ้นบกแล้วสบายนะครับ นั่งคมคิดมีถ่ายเป็นลูกกบนะครับพี่น้อง นั่งเต็มนี่ก็สิประมาณจัก สองพันหมดเลยนี่ถึงวันนี้ บ่หน่อยเลยพี่น้องนั่งเต็มนี่ ผมเห็นเขานั่งเต็มแล้วก็นั่งที่เอาไปนะครับ แล้วก็จะเอาเอาขึ้นไปอนุบาลนะครับ นั่งอักลากที่นี่สักวันนั่งที่อนุบาล <laughs> สามชุดเป็นแล้วเพิ่นขึ้นผมว่า สามชุด มันชุดมูสมบูรณ์คักหมดละที่แรกขึ้นนั่งคักลาก เต็มบ่อยังเสียออกเอ้ยเต็มเต็ม เต็มแพ้ยังเดียวออกไปนะครับชุดสองเต็มก็ออกชุดสามเต็มก็เดี๋ยวออก แต่ว่ามันเสียประมาณจะ ไม่เกินห้าพันหรอกผมว่าห้าพันหกพันนี่ละ อยู่ในนี่ผมว่า เพราะว่าขันขันสิบโลก็ได้ห้าพันตัวบ่ล่ะ มันที่หาโลกับหกเจ็ดพัน บ่เกินนี้นะครับ ผมกาไว้บ่เกินสิบห้าโลอยู่ในนี่ นะครับ ขันโลหนึ่งก็ถิ่มลงไปไม่เห็นพอโตเลยพี่น้อง สิบโลลงไปก็สิ บ่หลายปานนี้ผมว่า มันตังมา โลหนึ่งก็บ่หลายเลยพี่น้องลูกกบหัวหัว นี่มันแน่นเลยเดี๋ยวผมว่านี่ผมผมอยากผมได้ขยายไปใส่นั่นอยู่ ยันยันได้ขยายไปใส่บ่อนั่นอยู่ สองคูณสี่อยู่นี่ ผมอยากมีปัญหาที่หลังนะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องว่าเพราะบ่อสองคูณสี่มันว่างซะเหลือเกินช่วงนี้ นะครับกระช่างสองคูณสี่ว่างนะครับ เอาเอา เบิ้งเล่นๆพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ้งอันอื่นอีก คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ก่อนจากลากันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เด้อกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ